ทำอะไรครับวันนี้
ไปนั่งรถไฟฟ้า
โอ้นั่งรถไฟฟ้าโอ้ เดี๋ยวครับสถานีคลองบางไผ่ โอ้ยจะไปขึ้นรถไฟฟ้าครับโอ้หัน มาสวัสดีครับไปทางนู้นทางนู้นลูก ซื้อตั๋วกันนะครับ ซื้อตั๋วกันนะครับ ตื่นเต้นนะครับขึ้นรถไฟครั้งแรกรถไฟ MBTS ครับ
ไปได้ด้วยเหรอ
อ๋อไม่ใช่ รถไฟ MRTA
นี่ไม่ต้องไปแล้ว
นี่ไงเดี๋ยวเราต้องเอาตั๋วไปใส่ลูก นี่ไงทางเข้าตรงนี้ต้องใช้ตั๋วนะเนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวรอแม่ก่อน ก็ของเธอก็แตะไปดิ ไปรอขึ้นรถครับไปโหตื่นเต้นตื่นเต้น โอ้โห ขึ้นบันไดเลื่อนเลยนะครับ ขึ้นไปแล้วครับ กำลังจะถึงสถานีแล้วนะครับ โอ้โหสถานีรถไฟ ไฟมารอแล้วหรือเปล่า อันนี้แม่เอ็มพาเดินสำรวจรถไฟสถานีรถไฟนะครับ นี่เคนแผนที่รถไฟสิงหาไปชี้แผนที่รถไฟแล้วสิงหาจะไปตรงไหน เอาไปชี้แล้วไปชี้ ครับรถไฟสิงหากำลังจะมาแล้วนะครับเพื่อนๆ มาแล้วครับเข้าสถานีมาแล้ว ว้าว สิงหารอขึ้นนะ พูดเบาๆลูกพูดเบาๆน้องก็ดูซิเนี่ยเห็นวิวไหม เขาต้องพูดสิลูกเขาต้องบอกสถานีคนเราเดี๋ยวนะเดี๋ยวรอนะครับเดี๋ยวเขาต้องรอผู้โดยสารคนอื่นด้วยนะไม่ใช่รอแค่เรา สิงหารอดูนะครับเราจะนั่งไป กี่สถานี โอเคไหม เดี๋ยวรอดูนะ ภายในรถไฟนะครับ
หมา
ประตูจะปิดแล้ว จะจอดรับผู้โดยสารแล้วสิงหา จะเลี้ยวโค้งแล้วลูก
จะไปสถานีลูก
สถานีตลาดบางใหญ่ ตลาดบางใหญ่ โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถขอบคุณค่ะ
มาแล้วถึงสถานี
ตลาดบางใหญ่ Station
นู้นเห็นตึกอีเกียด้วยเห็นไหมชี้ได้ตึกอีเกียตรงไหนชี้พ่อดูหน่อย
นะ
โอ้สีอะไรน่ะ สีน้ำตาลเหรอน่ะอีเกียเป็นรูปสีอะไร
เหลือง
สีเหลือง
มา
คนอื่นจะมาเดี๋ยวรับผู้โดยสารกัน
ไปถึงโรงแรมแล้วครับ
ต้นไม้ที่น้องมานั่งอ่ะใช่ไหม อุ้ยสถานีรถไฟฟ้า
ต้นไม้ ถึงที่เรานั่ง
นู่นนู่นนู่นอีเกียสิงหา
ที่น้องเห็นรถไฟฟ้า เห็นแล้ว ตึกนี้ก็อยู่ตรงไหนครับ สูงสูงเลย ไปมาแล้ว
ขึ้นสะพานแล้ว
สถานีสะพานพระนั่งเกล้า The next station พระนั่งเกล้า Bridge.
ไปแทนแล้ว
นี่จะผ่านแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วเห็นไหมนะโอ้ใหญ่มาก เห็นไหมเห็นแม่น้ำเจ้าพระยาไหม
รถไฟ
ไหนดู
นี่ก็
นี่ไงเห็นแม่น้ำเจ้าพระยาไหมลูกโอ้น้ำเยอะมากสินะ
ไปแล้วครับ
รอเปลี่ยนสถานีครับ ไหนยิ้มหน่อยครับ นัก เดี๋ยวรถไฟมานะไปขึ้นเช้าครับไปขึ้นไปฝั่งนู้น
นี่เลยใจตังของโลก
โอ้เป็นข้างบนเป็นลายตารางเหรอครับ รอรถไฟมานะครับ มาแล้วรถไฟมาแล้ว อันนี้คนเยอะนะครับจะมีที่นั่งหรือเปล่า
สถานีต่อไป สถานีไทรม้า Next station ไทรม้า
อันนี้ตึกใหญ่มากเลยลูก
สถานีไทรม้าไทร
ตึกอะไรเนี่ยลูกดูดิใหญ่มากเลย
โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออก
สิงหาเห็นไหมเนี่ย โอ้ ใหญ่ไหม
ไทร